Vena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā santu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā ภเวภเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข ริยามินา มารา ลภันตุโน สุจาวิริเยสุเม พุทธาธิปาวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ มารุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตโร มามัง สุภาเวนะ มาโลกาสัง ลภันตุมา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหตุ สัพเพปิปาณิโน จะ อัมเหหิ สัมปทัง ปุญญัง สัมปทัง สัพเพ เทวา อนุโมทันตุ ปฏิสังขโยนิโส ปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ ทวายะ นะมัตตายะ นะมันทนายะ นะวิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะกายะสะ ทิฏฐิยา ยาปนายะ วิหิงสุปรัตติยา พรหมจริยานุกาหายะ ยินติปุรานัญจะเวทนัง ปฏิหังคามิ นวัญจะเวทนัง ยานตาราจะเม ภวิสติ นวัจตาจะปัสสุวิหารโรจาติ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ถามมา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับเอาแล้ว
อะไร
ซึ่งพรแก้วอันประเสริฐ
ซึ่งพรแก้วอันประเสริฐ
จากท่านพระสงฆ์
จากท่านพระสงฆ์
ณ เวลาวันนี้
ณ เวลาวันนี้
ขอกุศลผลบุญส่วนนี้
ขอกุศลผลบุญส่วนนี้
จงมาเป็นปัจจัย
จงมาเป็นปัจจัย
อุปนิสัย
อุปนิสัย
ให้เห็นแจ้ง
ให้เห็นแจ้ง
แก่พระนิพพาน
แก่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้าโน้นเทอญ
เบื้องหน้าโน้นเทอญ
หันททานิ
หันททานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
อาปุจฉามะ
อาปุจฉามะ
พาหุกิจจา
พาหุกิจจา
มะยัง
มะยัง
พาหุกรณียา
พาหุกรณียา
ยะสะทาเนสุมิสารัง มัญญาทา
สาธุ ภันเต
กลับบ้านแล้วก็มาอีกเด้อ
ครับ มื้อนี้เอาบุญบวชที่วัดศรีสังวร บ้านนาฝาก ตำบลโพนทอง อำเภอโพธิ์ตาก มาฝากพี่น้องสุผู้สุคนครับผม ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในโบสถ์อีกทีหนึ่งครับผม
9 โมงเด้อ 9 โมงมาแห่นาค
บวช 9 โมงเช้า นั่งเช้าครับผม
คือพี่น้อง
เพิ่นวาดรูปไปมามันก็บ่ทนละ เพิ่นใส่อันแผ่นไวนิลแล้วครับบัดนี้ ตัวนี้ทนแน่นอน บ่สูญสลายบ่เสีย เฮามาเบิ่งในโบสถ์อีกทีครับพี่น้อง เฮาเบิ่งในโบสถ์เพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ ในน้องปีกับน้องสตังค์มาทำความสะอาดรอบโบสถ์ซอยครับพี่น้อง เด็กน้อยเด็กดีแห่งบ้านนาฝาก ตำบลโพนทอง อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย มาฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ครับ ปรากฏตามนั้นนะ เบิ่งในโบสถ์ 3 โมงเช้ามื้อนี้เพิ่นสิทำพิธีอุปสมบทพระภิกษุในพระพุทธศาสนาอีกทีหนึ่งครับผม นี่บรรยากาศในโบสถ์ของโบสถ์วัดศรีสังวร บ้านนาฝาก ตำบลโพธิ์ตาก โอ้ ตำบลโพนทอง อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายครับผม มื้อนี้พระสงฆ์นั่ง อันดับนั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก 12 รูป 13 กับพระอุปัชฌาย์นะครับผม นะ เอาบุญมาฝากพี่น้องสุขๆ คนครับผม โชคดีร่ำรวย สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับผม สาธุ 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 อนุโมทนาบุญ อนุโมทนามิ อนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านด้วยครับผม สาธุ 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 ขอบคุณครับพี่น้อง